แต่ตอนนี้ค่ะนี่นะคะได้มาทำคลิป EP 2
EP 2ตอนนี้เราอยู่ในช่องอะไรกันคะ
NinNai Channel นะคะ วันนี้ค่ะนินนะคะก็จะมาทำ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ <laughs> อะไรวะ นายนินเป็นอะไรนินจะไปทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
คือแตงโม
นิน หรอ นี่นะคะ เรากำลังเล่นแป้งโดกันอยู่นะคะเพื่อนๆ
นี่นะคะแตงโมนี่ค่ะแตงโม แตงโม แตงโม
ไปเราจะมาทำกันเลยนะคะ
คุณแม่คะช่วยทำแตงโมหน่อยค่ะ กินอันนี้ให้หนูก่อนนะคะ หนูจะทำแตงโม
พี่นินก็จะให้คุณแม่กินนะคะ
พี่นินจะแม่คะแตงโมเป็นสีอะไรก็ได้
ค่ะ
สีเขียวสีดำสีอะไรก็ได้ค่ะ
เราไม่มีแตงโมอันเนี้ย
ส้มสีนูนสีส้ม
ไม่มี เราไม่มีแบบนั้น
เก่าเราต้องดูตามแบบเราก็ทำไง
เดี๋ยว แม่จะทำหมี
ทันค่ะพี่นินต้องการทำหอย ได้เลย อันนี้นี่ขอจำพูคืนนะ
เพื่อนๆมันแค่กดลงไปแค่นี้มันก็เป็นรูปแล้วนะ พี่นินทำรูปอะไรอ่ะ
รูปหอย
ไหนพี่นินทำให้ดู
นั่นเอา เดี๋ยวทำจุดที่มันตึน
เพื่อนๆมาเอ้ยพี่นินเก่ง นายเก่งไหมนายไหนโอ้พี่นายทำทั้งก้อนเลยพี่นายดึงขึ้นมาดิ พี่นายทำยังไงนะ ไหนเอา
นนนั่งอีดอง
ไหน โอ้ย เพื่อนๆพี่นายทำรวมหมดเลยใช่ไหมพี่นายเก่งวะ พี่นายเก่งไหม
ไม่เก่ง
ไหนเอาพี่นายทำสีอันนี้เขียวอีกแล้วเอา พี่นาย
นาย จานจะเป็นคนที่
เอาพี่นาย
ไม่นิวเพื่อนๆค่ะดูใต้โต๊ะ
เอาอะไรโอ้โหตกหมดเลยเพื่อนๆอันเนี้ยถ้าเล่นนะต้องรีบเก็บนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแป้งมันจะแข็งนะแป้งโดมันจะแข็ง
แต่นะแม่นิวหน้านินไหน
ต่อไปเราจะทำรูปอะไรกันต่อดี
รูปปลาหมึก
โอ้ยทำ นี่
รูปหอยไหมรูปหอย
ไม่ จะทำอันนี้
ที่จะทำ
อันนี้ มันมีนี่มีหอยด้วยเอ้ยไม่ใช่มีลูกอมด้วย เราเพื่อนๆมันทำง่ายมากเลยเราก็แค่กดลงไป
จะทำแบบ ที่ขอก่อน
แล้วเราก็หยิบขึ้นมานี่เป็นลูกอมอ้าวแต่ไม่สวยเลย
แต่ดูของที่นินมาดูของที่นินไม่นิวนะคะจะทำไม่เก่ง
โอ้หรอพี่ทำไม่เก่งหรอคะ
ให้เกินทำแบบนี้มัน
บีดบีดบีด
ก็ ทำที่มันตึงด้วย
ลืม
แม่ทำที่มันตึงด้วยนะคะก็
เออเราก็ดึงออกมา
ดิน
ว้าวไหนไหนนี่เพื่อนๆดูก่อน
เอาวางในจานที่นะ
ว้าวพี่นินทำสวยจังเลยค่ะ ไหนพี่นินทำไอ้นี่ทำลูกอม candy ให้คุณแม่หน่อย อุ้ยอันนี้สีน้ำตาลต้องเป็นช็อกโกแลตดิ เนี่ยอันเนี้ยช็อกโกแลตเนี่ยพี่นิน
สีส้มต้องการอย่างนี้น้องนี้สีนูนนี่เหรอ
สีอะไรนะพี่นาย
สีส้ม
เดี๋ยวเราทำอีกสองอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะไปนอนกันแล้วค่ะ
ยังไม่มี
ไหน พี่นินทำอะไรอ่ะ
ลูกอม candy ช็อกโกแลต พี่นินก็จะทำ
พี่นายจะทำอะไร
สีส้ม
ไหนสีส้มไหนลูก
สีแดง
อันนั้นมันสีแดงครับ
อ่ะสีส้มอ่ะนายพี่นายสีส้มเอาไป ก่อนไอ้น้องขอสีแดงหน่อย
สีแดงอยู่นี่ไงอ่ะนะเป็นอีกแล้วนะนิสัยเนี่ยเป็นอย่างนี้กันทั้งคู่เลย เป็นอะไรปุ๊บกอดอกกันทั้งคู่เลย
ไอ้ส้ม
อันนี้มันสีแดงลูก
หัว
ไปทำอีกอันหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ
พี่นินจะทำมีหลายอันนะพี่นินจะทำหลายอันอยู่
อ๋อ เพื่อนๆพี่นินทำอะไรแม่ไม่เข้าใจ
มันต้องแกะแกะนุ่ม
อ่ะสีแดง
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ ว้าว สวยใส่ อันนี้ใส่ไหนอวดผลงานนี้เพื่อนๆก่อน ว้าว อันนี้คือเหมือนก้อนอึเลย ไปดีกว่า bye bye ค่ะ
นวดให้นินก่อน
ค่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว bye bye ค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง
NinNai Channel นะคะที่จะขอตัวทำไปทำขนมจีบก่อน
ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นินและพี่นายด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอตัวก้อนมัน